เตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เปิดเพจอ้างว่าเป็นศูนย์ช่วยเหลือนะครับมีการปลอมบัตรตำรวจหลอกคนให้โอนเงิน นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษานายก ก็เปิดเผยครับบอกว่ารัฐบาลได้รับเรื่องร้องเรียนผ่านรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ปรับรูปแบบการหลอกลวงใหม่ โดยที่ผ่านมามักจะใช้ช่องทางผ่านการโทรศัพท์หาเหยื่อ อ้างว่าเป็นตำรวจบ้าง เป็นหน่วยงานราชการสำคัญบ้างนะบ้างก็บอกว่าไปรษณีย์ตกค้างบ้างนะครับรวมทั้งการส่งเอกสารหลอกลวงในรูปแบบต่างๆซึ่งสังคมไทยเริ่มคุ้นชินแล้ว ก็ทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันปรับเปลี่ยนรูปแบบครับโดยปัจจุบันก็พบว่ามีการหลอกลวงโดยใช้ Facebook เพิ่มมากขึ้นโดยการเปิดเพจแอบอ้างเป็นมูลนิธิหรือสำนักงานทนายความ ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายหรือศูนย์ช่วยเหลือการถูกหลอกลวงโดยปัจจุบันเนี่ยพบว่าใน Facebook เนี่ยมีชื่อว่าสำนักงานช่วยเหลือเหยื่อคดีทางออนไลน์ครับโดยมีกลุ่มเป้าหมายเพื่อหลอกลวงซ้ำ กับคนที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงให้โอนเงิน หรือในกรณีซื้อสินค้าแล้วไม่ได้รับสินค้าหรือสินค้าไม่ตรงปกเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับหลายเพจเลยกระบวนการเหล่านี้จะเปิด Facebook แฟนเพจแล้วก็ขึ้นหน้าเพจว่าเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรเพื่อช่วยเหลือเหยื่อที่โดนหลอกลวงทางออนไลน์โดยจะให้แอดไลน์กับทนายความแล้วก็ระบุบอกว่ามีทีมทนายให้การช่วยเหลือ เมื่อขบวนการมิจฉาชีพได้รับเรื่องจากผู้ที่เป็นเหยื่อ มันก็จะส่งต่อให้กับมิจฉาชีพที่ปลอมตัวเป็นตำรวจจากหลายหน่วยงานเลยซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่ามีการส่งบัตรข้าราชการตำรวจให้เหยื่อหลงเชื่อจากนั้นจะทำงานเป็นทีมเพื่อหลอกลวงให้ผู้โชคร้ายอยู่แล้วต้องโชคร้ายซ้ำสองโดยคณะทำงานได้ตรวจสอบบัตรประจำตัวตำรวจดังกล่าวไม่ปรากฏว่าเป็นตำรวจจริงและก็ตรวจสอบพบว่าชื่อทนายความดังกล่าวไม่ปรากฏอยู่ในสารบบของทะเบียนทนายความ นายจิรายุบอกว่าขณะนี้คณะทำงานได้ส่งเรื่องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วซึ่งอยู่ระหว่างการติดตามตรวจสอบและจับกลุ่มกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้อยู่ทั้งนี้ขอแจ้งเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อในกระบวนการหลอกลวงรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะการแอบอ้างผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ซึ่งเป็นช่องทางที่กลุ่มมิจฉาชีพนิยมใช้เพื่อชักจูงให้หลงเชื่อและโอนเงินนะ เอาจริงๆนะผมเห็นอยู่บ่อยๆนะไอ้พวกเพจพวกนี้เนี่ย มันอะไรล่ะโดนหลอกโอนเงินอย่านิ่งเฉยนะครับติดตามคืนได้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอารูปเจ้าหน้าที่อะไรเนี่ยนะมาประกอบนะครับ นะเคลียร์ดูไปเถอะนะครับมากันหลายเพจเลยนะครับ นะซึ่งมันผิดปกติ นะผมไม่เคยเชื่อเห็นนะ ยังเคยเข้าไปคอมเมนต์กวนๆเลยนะระวังโดนหลอกซ้ำสองเนอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเยอะจริงๆนะเอาไม่เชื่อนี่นะ ถ้าใครเขี่ยเจอแล้วเนี่ยไอ้ศูนย์ช่วยเหลืออะไรพวกนี้ทางออนไลน์นี่นะครับนะถ้าลองแวะนะแล้วก็คลิกมันดูทีหนึ่งแตะมันดูสักทีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยดูนะมันจะไหลมาเยอะแล้วเลยนะและชื่อมันก็จะไม่ซ้ำกันนะครับ เพราะฉะนั้นคือไอ้แบบนี้เนี่ยนะ ไม่รู้ว่ามันเราไปจัดการกับไอ้พวกแพลตฟอร์มพวกนี้ไม่ได้เลยนะ นะครับ Facebook ไทยนะ TikTok Thailand อะไรพวกเนี้ย คือไอ้พวกนี้นะเวลามันเปิดเพจเปิดอะไรเนี่ยมันเสียตังค์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องมีข้อมูลใช่ไหมคือไม่อย่างนั้นก็ต้องเรียกผู้ประกอบการตรงเนี้ยนะครับเพราะถือว่า มันเป็นช่องทางนะ มันได้ตังค์จากโจรน่ะนะแต่ว่ามันไม่รับผิดชอบอ่ะ นะควรที่จะให้มันมารับผิดชอบด้วยนะครับนะมันจะได้ คัดกรองนะมีมาตรการในการป้องกันหน่อยไม่ใช่ใครก็ได้มาเปิดจะไปหลอกใครอะไรเงี้ยก็ได้อย่างเงี้ยมันเอาแต่ตังค์อย่างเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยมันควรที่จะจัดการมันด้วยนะครับ ไอ้เจ้าของ Facebook ไอ้ TikTok อะไรเนี่ยอย่างต่างประเทศโอเคเราเข้าใจไปถึงหรอกนะครับแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยนะครับ มันน่าที่จะทำอะไรได้สักอย่างนึงมันเหมือนกับอะไรอ่ะ หนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับหนังสือพิมพ์เนี่ย ลงข่าวหมิ่นประมาทให้คนอื่นเขาเสียหายอะไรพวกนี้นะครับนะเขาก็ฟ้องหนังสือพิมพ์นั่นแหละ นะฟ้องเจ้าของนั่นแหละนะบรรณาธิการก็โดนด้วย นะเพราะบรรณาธิการต้องคอยตรวจสอบดูนะครับจะนำเสนออะไรไปนะแล้วก็เจ้าของด้วยเดี๋ยวนี้เจ้าของก็ต้องโดนด้วยนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นช่องทางในสำหรับการเผยแพร่การหลอกลวงนะ มันจะทำอะไรไม่ได้เชียวเลย ถ้าจะทำจริงๆผมว่ามันน่าจะได้นะ เอาส่วนข่าวอื่นนะครับชาวบ้านงงรวมตัวกันถามเจ้าคณะอำเภอ อ้าววันนี้ว่าจะไม่เอาแล้วนะเรื่องพระเรื่องเจ้าเนี่ยนะ <laughs> แล้วมันก็มีมาทุกวันเลยนะเรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัดครับ นี่ถามเจ้าคณะอำเภอครับหลังเจ้าคณะตำบลแต่งตั้งตัวเองเป็นเจ้าอาวาส ไปดูกันหน่อยอันนี้ที่วัดบ้านโนนสว่างตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วโคราชนะนักข่าวก็รายงานครับชาวบ้านหนองรีก็รวมตัวกันเดินทางไปพบพระครูวิสุทธิ์ปทุมากร เจ้าอาวาสวัดบ้านโนนสว่าง ในฐานะเจ้าคณะอำเภอสีคิ้วแล้วเพื่อให้พิจารณาแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดหนองรีรูปใหม่ เนื่องจากเจ้าอาวาสรูปเดิมหนีออกจากวัดเอา นะ โดนชาวบ้านเนี่ยขับไล่ครับเพราะว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมมีปัญหาเรื่องเงินแล้วก็มีข่าวสีกาด้วย ชาวบ้านไม่พอใจหนีไปเลยนะครับ นอกจากนี้ชาวบ้านยังได้สอบถามเจ้าคณะอำเภอกรณีที่เจ้าคณะตำบลแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองรีเป็นการชั่วคราว ว่าเนี่ยแบบเนี้ยมันทำได้เหรอแต่งตั้งตัวเองเนี่ยได้เหรอ ในเกษม อายุ 65 ปีนี่เป็นตัวแทนชาวบ้านก็บอกว่าวันเนี้ยตนเองและกลุ่มชาวบ้านหนองรีได้รวมตัวมาขอให้เจ้าคณะอำเภอ ให้มีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดหลังจากว่างเว้นมาร่วมครึ่งปีแล้วหลังเจ้าอาวาสรูปก่อน นะออกจากวัดไป โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมเจ้าคณะอำเภอเนี่ยก็ได้มีแนวทางในการแต่งตั้งเจ้าอาวาสไปให้เจ้าคณะตำบลแล้วว่าให้หาพระที่มีความเหมาะสมในการที่จะเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองรีก่อนส่งเรื่องขึ้นมายังเจ้าคณะอำเภอเพื่อแต่งตั้ง แต่ว่าทางเจ้าคณะตำบลกลับแต่งตั้งตัวเองมาเป็นเจ้าอาวาสเสียเองนะทำให้ชาวบ้านไม่พอใจ จนต้องเดินทางมาหาเจ้าคณะอำเภอเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องดังกล่าวซึ่งทางเจ้าคณะอำเภอ ก็บอกว่าขอเวลาสักเดือนหนึ่งในการหาพระที่จะไปเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองรีส่วนเรื่องที่เจ้าคณะตำบลแต่งตั้งตัวเองไปเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองรีเนี่ยไม่สามารถทำได้เอา แล้วพวกทำไปได้ยังไงล่ะนะ แปลกๆเนาะ อีลุงตุงนางดีเหมือนกัน <laughs> นะ สาวโรงงานชีวิตพังทลายหลังจากฉีดวัคซีนโควิด3เข็ม จากที่ว่า เป็นคนแข็งแรงดีนะกลายเป็นคนป่วยโรคเข้ามาลุมเล้าเยอะแยะเลย นักข่าวเราได้รับการร้องทุกข์นะครับจากชาวบ้านนะบอกว่ามีหญิงสาวรายหนึ่งเป็นสาวโรงงาน ภูมิลำเนาเดิมก็อยู่ที่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีนะจังหวัดปราจีนบุรีเขาบอกว่าไม่รู้จะไปพึ่งพาใครละหลังจากฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แล้วชีวิตเธอและครอบครัวต้องพลิกผัน เริ่มจากคนที่ร่างกายปกติแข็งแรงต้องกลับกลายมาเป็นคนล้มป่วยนะโรครุมเร้าหลายโรค เริ่มจากป่วยเป็นโรคพุ่มพวงโอ้โห แพ้ภูมิตัวเองนะครับ โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงกระดูกทับเส้นตามมาด้วยความดันเบาหวานและก็ไตเสื่อม ก็หลังจากที่หมอให้ยามากินเพียบเลยนะ ชีวิตตอนนี้เนี่ยต้อง ไปไปมามาระหว่างบ้านกับโรงพยาบาลนะเดือนหนึ่งเนี่ยไปหาหมอ 3-4 ครั้งนะอาทิตย์ละครั้งนะ รู้จักหมดนะตั้งแต่คนเข็นเตียงไปนู่นนะจนถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะรู้จักคุ้นเคยกันดีแล้วไปบ่อย บางครั้งนี่ก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปหาหมอที่โรงพยาบาลในตอนไปเนี่ยต้องแวะพักข้างทาง 2-3 ครั้งไปต่อไม่ได้เพราะว่าวูบหน้ามืดตาลายนะต้องพักข้างทางก่อนว่างั้นนะแล้วก็จะไปต่อ ผู้หญิงคนนี้นี่ชื่อว่านางสาวนันทนาชัยโยนะครับอายุ 45 ปีนะก็บอกว่าตนเองเนี่ยป่วยตั้งแต่ปี 2564 หลังจากไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดตามที่รัฐบาลกำหนดให้ไปฉีด นะก็ฉีด 3 เข็มว่างั้นนะ ฉีดไปแล้ว 2 เข็มยังจะมาให้บูสต์อีกว่างั้นนะ ก็รับไปทั้งหมด 3 เข็มต่อมาเนี่ย มีอาการแขนขาอ่อนแรงแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากคนปกติต้องล้มป่วยมาเป็นระยะระยะเดินไม่สะดวกหน้าตาที่สดใสนะกลับกลายเป็นดำคล้ำนะไม่รู้ว่าโดนของเขมรใส่เลยนะ <laughs> ไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ก็ประสบปัญหาในการทำงานที่บริษัท แต่ทางผู้จัดการเขาก็ยังใจดีนะยังคงให้ทำงานตามแต่จะมีแรงทำนั่นแหละ ก็วันวันหนึ่งนี่นะ อาทิตย์หนึ่ง